สวัสดีครับวันนี้จะมาทดสอบกระบอกไล่นกลั่นทุ่งนะครับ ก็เป็นแบบ PVC นะครับวันนี้ สิบแปดนาฬิกานะครับไล่นกเข้ารังกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ใช้งานง่ายครับ เสียงดัง ปลอดภัยประหยัด หัวจุดครับ ฉีดพ่นเมทิลแอลกอฮอล์หรือแอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ระหว่าง ห้าถึงสิบห้า ครั้ง ความดังขึ้นอยู่กับจำนวนการฉีดพ่นครับ ผมใช้อยู่ที่ ห้า ครั้ง ถึง เจ็ด ครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปิดหัวจุดครับ เขย่าลักษณะนี้ สาม วินะครับ หนึ่ง สอง สาม หันปลายกระบอกไปทางที่เราจะไล่นกครับ เดี๋ยวดูนกด้านหลังผมนะครับ เห็นไหมครับ นกด้านหลังผมนกกระยางห่างไปประมาณ สามร้อย เมตร บินไปแล้ว ครั้งที่หนึ่ง ใช้งานได้ต่อเนื่องครับ ปิดหัวจุดครับ ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ประหยัด ใช้แทนประทัดลูกบอลระเบิดปิงปองในการไล่นกไล่สัตว์ในไร่ในนาในสวนบ่อกุ้งบ่อปลาครับ ไปแล้วครับ นกไปแล้ว ใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับ ผมใช้ ขวด แอลกอฮอล์ ห้าสิบมิลลิลิตรครับ ขวดเล็ก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปิดหัวจุดครับ เนี่ย ใช้งานง่ายครับ เขย่าสามวิครับ หันปลายกระบอกไปทางที่เราจะไล่นกครับ นกไปแล้วนะครับ ด้านหลังผมจะเป็นนาที่ หว่านข้าวใหม่นะครับเป็นนาน้ำตม มีนกกระยางลงอยู่นะครับ เนี่ยครับ ใช้งานง่ายนะครับ ถ้าลั่นทุ่งเนี่ยนะครับถ้าออกแบบแล้วรับรองว่าเสียงเนี่ยนะครับรับประกันในเรื่องความดังนะครับ ทั้งแบบ PVC แล้วก็แบบ กระบอกโลหะนะครับ ประสบการณ์เราทำมากว่าสามปีครับ สอนทำใน YouTube ก็มีนะครับ หลายๆอย่างเลยนะครับออกแบบ PVC แท้ครับไม่ใช่ สิ่งอื่นเจือปนเลยนะครับ ล้วนรังผึ้ง PVC นะครับ ใช้งานได้ต่อเนื่องครับ เนี่ยครับ หันปลายกระบอกไปทางที่เราจะไล่นกครับ สบายเลยนะครับ ใช้แทนลูกบอลระเบิดปิงปองประทัด เนี่ยครับ ผมฉีดพ่นอยู่ที่ห้าถึงเจ็ดครั้ง เดี๋ยวลองสักสิบครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ความดังขึ้นอยู่กับจำนวนการฉีดพ่นนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินในโทรศัพท์มือถือในคลิปเนี่ย มันเบากว่าเสียงจริงนะครับเสียงจริงที่ดังมากเลย เอฟ ซี ของลั่นทุ่งที่ซื้อลั่นทุ่งไปใช้อาจจะรู้ดีนะครับว่ามันดัง ไปหมดแล้วนะครับ ใช้งานได้ต่อเนื่อง ของแท้นะครับต้องรีวิวแบบให้เห็นกันจะๆเลยว่า ไม่ใช่ว่ารีวิวครั้งสองครั้ง ยิงเป็นสิบครับเนี่ยครับ มันติดต่อใช้งานได้ติดต่อไหมนะครับแค่ครับ ใช้งานได้ติดต่อไหมครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะ ใช้งานได้ไม่ติดต่อนะครับเนี่ยครับ ไม่ต้องเป่ากระบอกนะครับ เป่าทำไมครับไม่ต้องเป่านะครับ เนี่ยเขย่าอย่างเดียวนะครับอย่างนี้เอง ง่ายครับ เห็นไหมครับเนี่ย ถ้าลั่นทุ่งออกแบบนะครับ คือมันความเหมาะสมของตัวกระบอกตัวทุกอย่างอะที่ออกแบบมันต้องให้ balance กัน นะครับ ถ้ามัน balance กันนะการใช้งานมันก็จะ smooth นะครับไหลลื่นนะครับ เนี่ยครับ ไม่มีตัดต่อนะครับคลิปคลิปนี้ลงให้เห็นกันจะๆเลยว่า ใช้งานได้จริงนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ครั้งสองครั้งนกมันก็บินหนีแล้วครับอันนี้ผมทดลองให้ ให้รู้ว่า เฮ้ยมันใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับอุปกรณ์กระบอกไล่นกไล่สัตว์ลั่นทุ่งครับ